Right Beyond อาณาจักรแห่งความบันเทิงที่เหนือกว่า ภูมิใจเสนอ
その気
เจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかば。とにかく一歩さらりと二歩目三歩進んでダダッとダッシュ。ついてない日があったとしてもカリリコンペトで気分リセット。 Never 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 ever ever give up。みるみるみるステップアップ。プリンプリンプリンセス。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかば。その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。とことんプリンセスよ。
ใช้โมชักช้าพลังพรหมิเนนจะถูกใช้ไปในทางชั่วร้ายนะครับ
อืม ยังไงก็ลองให้ทำนายดูว่าท่านไบรท์จะมุ่งหน้าไปไหนอะเนอะ จงออกมา
จงออกมาฟอร์จูนเล็ต
จะทำยังไงดี ช่วยชี้แนะด้วย
ดินแดนหยดน้ำ
ลองไปดู
คิดคำนึงถึงตัวผม น้ำตารินหยาดหยดจนกลายจนกลาย เป็นสายธาราไหลหลั่งทางท้อง
อ้าวท่านนากี้
<laughs>
โอ้ยแต่นากี้อย่าขยับนะคะ
โอ้ต้องขออภัย
พวกเจ้าหญิงแฝดนี่
โอ้ย
โอ้ เฮ้ย ไบรท์จะมาจริงๆนะเหรอ
ถ้ามาน่ะเขาคิดจะทำอะไรนะ ไม่ว่าอะไรก็ต้องขวางเอาไว้
ทำรับรับรออยู่ทำไมเล่าโผล่มาเลยเลยโผล่มา
ทีโอ
เป็นไรไหมทีโอ
โอ้ยโอ้ยฮะแอบอยู่ข้างหลังมันคลี่ขลาดนะ ไอ้
อ้าทีโอแข็งใจ
แข็งใจหน่อย
แล้วไปตามหมอมาแล้วสลบไปแล้ว
เข้า
อุ้ยตื้อซะจริงๆเจ้าพวกนี้
จะยอมให้มาขวางเราไม่ได้หรอก
ตอนบึงสีรุ้งกับคำอธิษฐานของมิโร
ได้ยินว่าดินแดนอื่นพากันหัวเราะเยาะดินแดนหยดน้ำนะพะยะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยโมโหโกรธาเข้าไปเมืองนี้จะได้กลายเป็นแดนสนธยาไปเลย เมื่อไบรท์ช่วยแก้ปัญหาได้ทุกคนจะยอมรับนับถือและถ้าไบรท์ได้ขึ้นเป็นผู้นำของแดนมหัศจรรย์แผนการของเราก็จะไปได้สวยหรูเลยทีเดียว
อยากหัวเราะเยาะยังไงก็เชิญหัวเราะให้พอเลย ถ้าไม่อยากถูกหัวเราะเยาะก็ต้องพยายามให้มากนะ
อ๋อใช่ใช่แล้วครับ
โช
ยังไงก็ขอบใจที่อุตส่าห์มาบอกนะ
ยินดีที่ได้รับใช้ครับผม
หืมดูเหมือนท่านพี่ออกมาแล้ว
ฮะ ทำไงดีทำไงดี
ฉันจะสะกดรอยตามไบรท์ไปเอง
แต่ถ้าทำรุนแรงไปนะอาจจะไม่ได้เรื่องนะ
พวกเราก็ไปสืบดูว่าไบรท์มาเพื่อจุดประสงค์อะไรดีมะ
อืม ระวังตัวด้วยนะ
พวกเรนก็ระวังตัวด้วยนะ
อ่ารอผมด้วยดิอาจารย์รอด้วย
ว้าวเหมือนอยู่ในทะเล
สวยจังเลย
ทุกคนขอต้อนรับ
มิโล ไม่ได้เจอนานนะมิโลสบายดีไหม
อืมก็สบายดีนะแต่ว่า
เป็นไรเหรอแล้วมีอะไรเหรอ
คือว่างาน Princess Party ครั้งเนี้ย
งานปาร์ตี้ครั้งนี้มีประกวด Best Art Princess ที่แดนหยดน้ำใช่ไหมฮะ
จ้า เพราะงั้นนะท่านแม่จะบัญชาให้คว้าชัยชนะให้ได้เลย
แต่ว่ามิโลน่ะเก่งวาดรูปอยู่แล้วนี่
เก่งหรือไม่เก่งไม่รู้หรอกนะแต่ว่าชอบวาดรูปเป็นที่สุดเลยแต่ว่านะเรื่องแข่งขันนะไม่ค่อยอืม
งั้นก็ลองไปพูดกับราชินีดูสิ
ก็อยากอยู่หรอกนะ
พวกเราก็จะช่วยพูดด้วยนะ
อืม เข้าใจแล้วจะลองพยายามนะ
แพ้ชนะเป็นเรื่องของโชคชะตา ผิดแล้วล่ะจ้าเป็นเรื่องฝีมือนี่บางครั้งก็ชนะบางครั้งก็แพ้นั่นเป็นคำแก้ตัว
อย่าพูดขัดคอสักแป๊บหนึ่งได้มะ
พวกเราน่ะกำลังให้กำลังใจมิโลอยู่นะ
มีอะไรเหรอมิโร
ฮะ
มีค่ะ
พูดออกมาสิ
เออ งาน Princess Party นะจะพยายามเอาชนะให้ได้ค่ะ
แน่อยู่แล้ว
ดีเหรอมิโล
นั่นน่ะดีแล้วเหรอ
อืม
งั้นก็ดีแล้วนะ
เออเออค่ะ
ตอนนี้น่ะฉันกำลังยุ่งยุ่ง
ราชินีคะเมื่อกี้ท่านพี่น่ะแวะมาเยือนที่นี่ได้พูดเรื่องอะไรเหรอคะราชินี
ก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเธอนี่
อืม
ขอโทษนะ พวกเธออุตส่าห์มาให้กำลังใจ แต่ต่อหน้าท่านแม่ยังไงก็
เรื่องของพวกเราเนี่ยไม่ต้องเอามาใส่ใจหรอกนะ
แต่เรื่องมิโลน่ะ
สำหรับฉัน พอไหวนะ
ต้องหาทางทำให้มิโร่ล่าเริงให้ได้
อืม ว้าวสวยจังเลย นี่วิวสวยขนาดนี้ออกไปวาดรูปกันดีไหม อ๋อสวยจริงสวยจริงถ้าวาดรูปท่ามกลางทิวทัศน์เนี่ยจะต้องสดชื่นเบิกบานขึ้นแน่ๆเลย
เอาเทซ่า
<laughs> เพื่อชัยชนะในงาน Princess Party โอกาสที่จะขโมยเทคนิคการวาดของมิโลไม่ปล่อยให้หลุดมือไปแน่แน่
นี่มิโล
ไปกันเถอะนะ
จ้า
อ้าว เฮ้ยสดชื่นดีจัง
น่าทึ่งที่สุดเลย
น้ำในบึงมีตั้งเจ็ดสีแน่โอ้ยอดเลย
ดีละรีบลงมือวาดกันเลย
เอ๊ะแล้วสีอยู่ที่ไหนอะ
ไม่มี
ไม่มีสีระบาย
สีระบายไม่มีก็วาดรูปไม่ได้แย่จัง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 
สีระบายไม่จำเป็นหรอกน้ำในบึงเนี่ยสามารถใช้แทนสีระบายได้
สุดยอด
เราต้องพยายามให้มากเลยนะ ต้องทำเต็มที่เลยนะ
เอ๊ะ ปูโม่ฝากช่วยดูแลนาโร่ด้วยนะ
ผมรับหน้าที่เองครับ
งั้นมาเริ่มกันเลยนะ
เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ยฮะ
ธรรมชาติเขาสวยๆต้องมาพังไม่เป็นท่า
เฮ้ย โอ้สมเป็นท่านมิโร่ฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆเออ
อืม ม อย่างนี้เองเล่นใช้สีแบบนี้นี่เองฮึม ฮึมไปดูอ้า ทำไมอ่ะกระดาษเหมือนกันพู่กันเหมือนกันใช้สีก็แบบเดียวกันแล้วทำไมไม่เหมือนนะทำไมล่ะเนี่ยทำไม
อืม อ๋อ ใช้สีนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวท่านแม่จะ
ทำไมเรนใช้แต่สีน้ำเงินเหรอ
ก็ทีไฟใช้แต่สีแดงนี่
ไม่ดีเหรอก็ฉันชอบสีแดงนี่นา
ฉันก็ชอบสีน้ำเงินจ้ะ
ไม่เป็นไรนะก็อย่าให้ท่านแม่เห็นก็แล้วกันนะ
โหนั่นอะไรอะใช้สีดำ
ปลิงทะเล
เอ้ย
ไม่ค่ะหอยเม่นคาเวียร์
นี่เธอถ้าจะหิวข้าวสินะ
ค่ะ
อือ โอ้ นั่นมันดวงอาทิตย์ โอ้มาสบแซลคะใช้สีผิดไปแล้วเจ้าค่ะพระอาทิตย์ไม่ใช่สีดำนะเจ้าค่ะ
เอ๊ะสีดำใช่ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เด็ดขาดพระอาทิตย์ไม่ใช่สีนั้นสักหน่อย ต้องวาดภาพตามที่เห็นให้มันถูกต้องทีคะ
เออท่านแม่ก็พูดแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่ามิโลน่ะถ้าจะชอบสีดำสินะ
อ่ะอืม
ถ้างั้นใช้สีดำก็ได้
ไม่ได้มันไม่เหมาะ เอ้ย ว้าย
เมื่อก่อนเนี้ยฉันก็ระบายด้วยสีขาวสีเหลือง แต่ว่าไม่รู้ทำไมตอนนี้อยากใช้สีดำน่ะ
อย่าคิดมากเลยนะ
ก็ภาพของเรานี่นาต้องวาดตามใจที่เราชอบสิ
อืมเอาตามนั้นนะ
แต่ว่ามันก็สวยดีนะ ฮะมีอะไรเหรอ
แต่ว่ามิโลน่ะจะรู้สึกได้ถึงพรของสุริยะเทพที่อ่อนกำลังลงใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่ละมั้ง
หืม
นั่นก็อาจจะเป็นไปได้ละมั้งนะ เอาเอาเอา
ฮะเออเออ
ฮะ
เออเออเออเช็ดไม่ออกต้องถูกท่านแม่ดุเอาแน่เลยอะ
ยังไงก็มาทำให้มิโร่หายเศร้า
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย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  ได้แล้วตามทัพศัตรูอยู่ข้างหน้าอ้ายโอ้ย
ไง ติดกับเราแล้ว
ฮะ เฮ้ยกับดักต้อนรับเหรอไม่มีทาง จ้ายจ้า จ้า จ้ายจ้ายโอ้ยโอ้ย
ที่นี่จะเป็นสุสานของพวกแก
เฮ้ยไปนะเฮ้ยไปดิ
ถ้าจะทำให้ราชินียามูลอารมณ์บูดต้องทาสีดำไปทั่วดินแดนหยดน้ำด้วยพลังมืดนะ
ทำยังไงล่ะ
ก็บึงนั่นไง ทำให้สกปรกดำปีแล้วก็โยนความผิดไปให้แดนอื่นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมโห
ย่า
ถึงตอนนั้นเจ้าค่อยออกโรง
เฮ้ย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 
ทำให้น้ำสะอาดอย่างเก่า ราชินียามูก็จะปลื้มในตัวเจ้าว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งสุดๆเลยแต่ว่าทำยังไงมันถึงจะสำเร็จผลล่ะ
ทำให้ใสสะอาดอาจจะเป็นปัญหาหน่อยนะแต่ทำให้สกปรกมันง่ายกว่าเยอะ
ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงอ่ะ
คอยดูแล้วกัน อ้าวลงมือได้
มีอะไรเหรอนาโล อ๋อ อุ๊ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเดือดปุดๆมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย สีของบึงนั่นมันมันผสมปนเปกัน <laughs> จะเป็นยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหรอ ถ้าผสมทุกสีให้ปะปนกัน จะกลายเป็น
ไม่นะ
<laughs> พวกมันแตกตื่นกันใหญ่เลยแต่ว่าจะทำยังไงกับบึงนั่นเล่าบอกหน่อยสิ
ก็แบบนี้ไงเล่า
โอ้ดีมากดีมากเลย <laughs>
แย่แล้วน้ำดำๆนั่นจะไหลทะลักเข้าบึง
ต้องหยุดมัน แล้ว
เอ้ยรอฉันด้วย
ปล่อยนะปล่อยปล่อยเราออกไปปล่อยนะปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยออกไปทีได้โปรดปล่อยฉันปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ปล่อยสิเฮ้ย
ปล่อยนะปล่อยสิปล่อยเราออกไป ปล่อยปล่อย ช่วยปล่อยเราออกไปทีเถอะนะได้โปรดเถอะได้โปรด
ปล่อยฉันปล่อย
โย่
ฮะ อุ๊ยอะไรอะ เลติน่า
ทันเดอร์โบ เฮ้ยทำไมลอยมาแบบนั้นเล่าว้าวว้ายเอ้ย
ยอดเลยยอดเลยแดนหยดน้ำดำปีไปหมดแล้ว
อธิษฐานจงบังเกิดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยจังหวะนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกันหน่อย
เอ้ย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 
เฮ้ยหนัก ตายแล้วชุดของเรา
น่าละอายแบบนี้จะจะเป็นเจ้าหญิงได้ยังไงเหรอ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะ โอ้ย
มิโลเป็นอะไรไหม
ลื่นจนได้ นี่แน่
โอ้โห
เอาละรีบกันเถอะ
อืม
หาหยุดได้ทันนะครับ
อย่าเพิ่งฝันไปเลย
ว้าว ขอบคุณมากจ้า
แย่แล้ว
ฮะ ฮะ
อย่านะอย่านะ
เดี๋ยวอย่าไป มิโล เธอเป็นแบบนี้
อืม ตอนนี้ล่ะ Fortune Princess
ลูเชลูนฟอร์จูนเลต โรมิเนสฟอร์จูนวิสปี้อาร์ ทวินเกิลฟอร์จูนบลูมิ น้ำสีดำจงหยุด อะไรนะ
ได้ไงนะ
อุดรูรั่วไว้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อดไว้อดไว้อดเข้าไปอดอ่าสำเร็จแล้วเลย
เย้สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จ
สำเร็จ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 
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่เสื้อผ้าสกปรกขนาดนั้น
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
เหนื่อยเอ้ย
มิโล
คงจะกังวลถึงเรื่องที่ราชินีจะทรงกริ้วเอานะครับ
ร่าเริงหน่อยนะมิโล
อ่าสนุกจังเลย
ฮะ ไม่ได้กังวลสักหน่อยแค่เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้น
อ่าคงจะหนวกหูด้วยละมั้ง
โถ่เอ้ย
รู้สึกหวนคิดถึงอดีตนะ
อดีตเหรอ
ตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยสีโดนท่านแม่ดุอยู่บ่อยๆนะ
งั้นครั้งนี้ก็
อาจจะถูกดุแต่ก็ดีนะ นี่คือความสนุกอย่างหนึ่งของการวาดภาพ ปาร์ตี้ princess ครั้งนี้จะพยายามจ้ะ
อืมเราก็ด้วยจ้ะ <laughs> ถึงพยายามแค่ไหนฉันก็เป็นผู้ชนะอยู่ดีละจ้ะ
อ๋อจริงสิขอดูฝีมืออาเทซ่าหน่อย
ไม่ได้นะจะเปิดเผยฝีมือไม่ได้จนกว่าจะถึงงานปาร์ตี้นะจะบอกให้
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรนะขอดูหน่อยนะ
ไม่ต้องทำฟอร์มหรอกนะ
ไม่ได้เป็นความลับย่ะ
อ๋อหรือว่าแอบวาดรูปคนรักใช่หรือเปล่า
เอ๊ะใช่หรือเปล่าอาเทซ่าไม่ไร้สาระขนาดนั้นหรอกนะ
งั้นก็ขอดูนิดนึงสินะ
น่านะอาเทซ่าขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะไม่ได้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 ไม่เอาไม่ให้ดู
ไว้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะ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 ขอดูหน่อย ขอดูหน่อ
นะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ย
ตัวอย่างตอนต่อไปครับ
จัดประชุม Princess Summit ครั้งที่หนึ่ง ทุกคนมารวมตัว
ตอนต่อไปของเจ้าหญิงแฝด
การประชุม Princess รอดตายหวุดหวิด
ติดตามชมให้ได้นะคะ
พยากรณ์วันนี้
รู้สึกซึมเศร้าจัง
ต้องร่าเริงเบิกบานหน่อย
เคล็ดลับดีๆเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต
เสื้อคาร์ดิแกนสีฟ้า
ทำให้อารมณ์สดชื่นขึ้น